จักรวาลดวงดาวและอวกาศมันเป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิต
ครับ อืม
ถ้ามีมนุษย์บนโลกที่มีชีวิตมีเนื้อหนังมังสามีกายหยาบ ทำไมมันมีแค่โลกเดียวอย่าไปใจแคบสิว่ามีโลกเราแค่โลกเดียวที่มีพวกเราอยู่อะ
อืม
ถ้ามีพวกเขาอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ไสยศาสตร์นะมันคือ แม่งการค้นพบที่ยิ่งใหญ่นะว่าเอ้ยเขามีอยู่จริงนะเราเจอตัวตนเขาแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
สนุกจะตาย
ใช่ถ้าพอจะทราบนะครับ
ครับ
พวกเขามาในโลกเรามานานแค่ไหนแล้วครับ
อยู่มาก่อนการอยู่มาก่อนมนุษย์เพราะว่าเราเชื่อลึกไปถึงขั้นว่าเขาสร้างมนุษย์แล้วด้วยซ้ำ
เออ
อันนี้ผมเชื่อแบบสุดโต่งเลยนะว่า
อืม
มนุษย์ยังไม่มีคำตอบเลยในเรื่องการเกิดเลยว่ามนุษย์เกิดขึ้นมาได้ยังไง
อาใช่ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าเราเกิดมาได้ยังไงต่อให้จะบอกว่าวิวัฒนาการมาจากสัตว์อะไรก็ตามแต่สุดท้ายก็ยังหาคำตอบไม่ได้
ใช่ ไม่ได้อียิปต์อะอย่างเงี้ย
อืม
พี่ว่า ต่างดาวว่ะ
ในรูปทรงที่มันไม่น่าเชื่อว่ามนุษย์จะสร้างได้นั่นคือที่ทอฟฟี่เชื่อว่า
4,000 ปีอะสร้างกีซ่าขึ้นมาได้ยังไงอะ 4,000 ปีที่แล้วอะ
อืม
เทคโนโลยีบนโลกณปัจจุบัน ยังสร้างยากเลยรูปแกะสลักต่างๆนานาที่ฝากเอาไว้อะให้มันมีปริศนาในเรื่องราวของรูปยานเอ่ยรูปนู่นนี่นั่นที่มาจากฟ้านู่น
อืม อืม
เขาแกะไว้แบบนั้นทำไมคานประตูทำไมสูง 2-3 เมตรทำให้ใหญ่ทำไม
อืม
ก็มนุษย์เรามันตัวแค่เนี้ย
อืม
ตอนนั้นเป็นใครใช้อะใครใช้งานอยู่อะ